อือโคตรสวยครับน้องๆโอ้โหดูดิโคตรสวยนะครับผมโอ้โห โคตรสวยนะครับผมสำหรับสกินปืน XM8 นะครับผมโอ้โหโคตรสวยเลย ก็ต้อง ก
Solta o som.
ราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับแล้ว ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Chegou a hora, solta o som.
Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะอ่ะนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะพามาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นตู้สุ่ม EVO ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นอ่าตู้สุ่ม EVO ปืนอ่า XM8 นั่นเองนะครับผมก็เป็นไอเทม rare ที่สุดในเกมแล้วนะครับผมที่มา มามาใหม่ล่าสุด
Chegou a hora,
เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับแต่คลิปนี้นะครับพี่มีแจกเพชรเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวก็ท้ายคลิปนะครับก็จะมีแจกโค้ด
solta o som.
Free Fire ด้วยนะครับโอ้โหคลิปนี้มีแต่แจกกับแจกเลยนะครับผมก็กติกาเหมือนเดิมเลยครับผมแต่กติกาการรับเพชรนะครับก็คือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับที่ สำคัญ
Chegou a hora,
ย้ำว่าที่ สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับถ้าดูไม่จบระบบจะ
solta o som. Chegou a hora,
ตัดออกทันทีนะครับตัดสิทธิ์ทันทีนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มเพชรกันดีกว่านะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มแจกฟรีเลยก็เอามาจากคลิปที่ลงเมื่อวานนะครับพี่จะทำแบบนี้เลยนะก็คือคลิปที่ลงเมื่อวานแล้วก็ใครที่คอมเมนต์ไว้นะครับผมก็จะเอาลิงก์นั่นแหละนะครับมาสุ่มคอมเมนต์ในในคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวพี่มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสาม
solta o som.
สอง หนึ่งไปครับผม คนแรกได้เลยไหม ชื่อเฟซอ่ะโอเค เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยน้องคนนี้เลยนะครับน้องคนแรกเลยนะครับผมนี่ก็มี ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซนะครับผมอ่าตามกติกาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยน้องชายนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเข้าระบบไปนะครับผมนั่นเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นน่าจะ ยู ไอ ดี น่าจะเป็น ยู ไอ ดี แบบ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับสุ่มคนต่อไปนะครับผม อ่ะปึ๊บ อ่ะโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผม ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็อยากได้เพชรนะครับชื่อเฟซตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยทำไมเขาไม่บอกชื่อเฟซวะ เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอย่างแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมต้องบอกชื่อเฟซชัดเจนนะครับผมต้องบอกชื่อเฟซชัดเจนอ่ะแบบนี้เลยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็คือพี่ครับอยากได้เพชรครับผม ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซอ่ะโอเคน้องชายนะครับพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็เข้าระบบไปนะครับปึ๊บ นี่นะครับถ้าอ่า ยู ไอ ดี อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับได้รับเพชรฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่เติมให้สดๆตอนนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับพี่ก็ซื้อบัตร Garena ไว้ที่เรียบร้อยนะเพราะว่าพี่ซื้อไว้ทุกคลิปอะนะครับซื้อไว้แจกน้องๆนะครับน้องๆที่ทำตามกติกาถูกต้องนั่นเองนะครับทำตามกติกาถูกต้องทุกอย่างแล้วก็ดูคลิปนี้จบพี่แจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับผม นี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับได้รับเพชรฟรีหกสิบแปด diamond หรือหกสิบแปดเพชรเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับคอมเมนต์ยินดีเป็นชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยและที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับถ้าดูไม่จบก็คือตัดสิทธิ์ทันทีนะครับระบบจะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับผมต้องดูให้จบเท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็
Chegou a hora, solta o som.
ก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมทำตามกติกาด้วยนั่นเองนะครับมาเรามาดูกิจกรรมนี้กันเลยนะครับก็จะเป็นตู้สุ่ม อีโวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นในเซิร์ฟนอกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะพี่พามาดูนะครับอ่านี่เลยอันนี้ก็จะเป็น อ่า เอ็กซ์ แปด ที่ rare ที่สุดแล้วนะครับก็เป็นสีแดงนะครับก็มีสีสีด้วยกันนะครับมีสีแดงสีส้มสีเขียวสีม่วงนั่นเองนะครับผมก็จะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมพี่บอกเลยนะครับผมอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นในเซิร์ฟนอกนะครับเป็นเซิร์ฟอ่าอินโดนีเซียนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าไปดู skin ปืนในเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่จะแปะที่ตัว i ข้างบนนะครับผมการเข้าเซิร์ฟนอกนะครับผมก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับเข้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรามาดูค่า stat นะครับสำหรับค่าแต่ละปืนแต่ละสีนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมก็ สีแดงนะครับค่าฐานะปืนเนี่ยอัตราการยิงบวกถึงสองเลยนะครับแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับความแม่นยำบวกอีกหนึ่งนั่นเองนะครับอาจากนั้นเรามาดูสีส้มกันบ้างนะครับสีส้มก็ ค่าฐานะปืนนะครับระยะบวกหนึ่งนะครับเจาะเกราะบวกสองโอ้โหมีเจาะเกราะเข้ามาด้วยเว้ยนะครับแล้วก็เคลื่อนเร็วความเร็วเคลื่อนที่นะครับลบหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะจากนั้นเรามาดูสีเขียวกันบ้างนะครับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นอัตราการยิงบวกหนึ่งและระยะบวกสองนะครับ magazine ลบหนึ่งนั่นเองนะครับสุดท้ายก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ damage บวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับ magazine บวกสองนั่นเองนะครับพี่ว่าสีเนี่ยสวยสุดนะครับนี่นะครับโอ้โห เรามาดูแบบภาพใหญ่ๆกันบ้างนะครับนี่นะครับ โคตรเท่พี่บอกเลยนะครับโคตรเท่มีกระปุกน้ำตรงนี้ด้วยโอ้โห โคตรแจ่มนะครับผมสำหรับสีแดงนะครับดูดูดิ สุดจัดนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตู้สุ่ม อี โว นะครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซียอยู่นะครับน่าจะเข้าไทยอีกน่าจะ สามสี่ วันนะน่าจะ สามสี่ วันเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะใช้หินแปลงร่างเนี่ยถึงแปดอันเลยนะครับแล้วก็อ่า พิมพ์เขียวอีกสี่อันนะครับส่วนสีส้มเนี่ยก็จะหินแปลงร่างหกนะครับพิมพ์เขียวสามนะครับผมสีเขียว พิมพ์หินแปลงร่างสี่นะครับพิมพ์เขียวสองนะครับแล้วก็สีม่วงเนี่ยน้อยสุดก็คือหินแปลงร่างสองนะครับแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็น item rare ที่สุดแล้วนะครับผมโอ้ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่เป็นปืนที่แบบ ยังไงล่ะมันแรงดีดมันน้อยแล้วมันยิงแบบมันมันแน่นน่ะพี่ยังชอบเลยนะครับถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่พามาสุ่มให้ดูว่าจะใช้กี่เพชรนะครับสำหรับ ตู้สุ่ม อี โว ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ผ่านไปเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมเซิร์ฟนอกกันบ้างก็มีเยอะแยะเลยนะพี่บอกเลยนะครับผมนะอ่ะเรามาดูเยอะแยะเลยก่อนจะเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่แน่อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมตัวนี้โคตรดีนะครับผมเดี๋ยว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  เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมอ่ะเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันค้างมันค้าง อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเน็ตพี่ค่อนข้างช้านะครับอ่ะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมในหน้าช่องกิจกรรมในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผมก็คือ login เนี่ยก็รับเป็นหน้ากากตัวนี้ไปเลยนะครับเป็นทรงผมนะครับโอ้โหเดี๋ยวพี่รับก่อนเลยละกันนะครับผม อ่ารับก่อนเลยละกันอ่านี่เลยนะครับโอ้โหได้จริงว่ะเฮ้ยใช้ทันทีเลยครับผมเดี๋ยวพี่พาดูมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมก็ โคตรดีนะครับผมแค่ login ก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนอ่าเล่นครบสิบห้านาทีนะครับเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเป็นกล่อง เอฟ เอฟ ไอ เอ็ม นั่นเองนะครับเล่นสี่สิบห้านาทีได้รับสามกล่องนะครับแล้วก็เล่นเก้า อ่า เก้าสิบนาทีเนี่ยนะครับรับเป็นนี่เลยนะครับ Silver Token นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับนี่ก็เป็น login เหมือนกันนะครับ login รับกล่องฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะนี่เลยเนาะอ่ะนะครับก็นี่เลยเราเปิดดูเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับก็จะเป็นกล่องมีชื่อบอกว่าบอกว่านะครับ เอฟ เอฟ ไอ เอ็ม นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรดีนะครับผมโคตรดีเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้พี่ยังชอบเลยว่ะนะครับแล้วก็มีในส่วนต่างๆด้วยนะครับเป็น กิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับดูนะนี่นะนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ก็รอเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมมาเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเป็น top up นะครับ top up ลงหนึ่งร้อยสี่สิบ diamond นั่นเองนะครับได้รับพิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับพิมพ์เขียวก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม evo นั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับก็คือถ้าเราเติมยังไงเราก็ต้องเติมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเพื่อจะไปซื้อคูปองอ่าซื้อตั๋วสุ่มเอ้ยสุ่ม ตู้สุ่ม evo นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแจกฟรีเลยนะครับเราเติมไปเนี่ยต้องเลยหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่แล้วเติมไปสักสองร้อยก็ได้นะครับสองร้อย diamond แล้วเราก็ได้นี้ตัวหนึ่งแล้วก็มาสะสมในตู้สุ่ม evo นั่นเองนะครับผมโอ้โหโคตรดีนะครับผมเฮ้ยหมวกโคตรเท่ว่ะเฮ้ย โคตรเท่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โคตรแจ่มว่ะโอ้สุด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 นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอีกอันนึงนะก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อ หน้ากากเสือนั่นเองนะหน้ากากเสือก็เป็นกิจกรรมที่พี่รีวิวไปอันนึงแต่ว่าอันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นการใช้เพชรในการสุ่มนั่นเองนะครับเป็นการใช้เพชรในการสุ่มนะครับผมโอ้ยเด็ดช้าพี่ตูนไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับผมอ่ะเราเข้ามาเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมอ่ะก็
Chegou a hora,
มาดูเซิร์ฟไทยกัน บ้างนะเดี๋ยวพี่พามาแจกโค้ดกันเลยนะครับก็อัปเดตกิจกรรมในส่วนตู้สุ่ม
solta o som.
evo XM แปด ไปแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับผมก็จะเป็นโค้ด Shatter กันบล็อกเลยนะครับ Shatter กันบล็อกเลยใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับใครที่ ใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องใส่อีกนะครับเพราะว่ามันใส่ได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ มีรหัสรองหรือว่ารหัส ไก่รหัสเยอะๆนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับผมเป็น โค้ด บี พี ดับเบิลยู สี่ นะครับ เอ็กซ์ วาย สอง ดี นะครับผมแล้วก็ เจ็ด เค สี่ เจ็ด นั่นเองนะครับผม เจ็ด บี สอง อาร์ นั่นเองนะครับผมอ่ะพี่ก็ใส่แล้วนะครับผมก็ใส่ได้ครั้งเดียวนั่นเองนะก็เป็นโค้ดใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยมีสกิน ปืน สามวันแล้วก็หนึ่งวัน
Chegou a hora,
นั่นเอง
solta o som.
นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้กันฟังนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบต้นคลิปนะครับพี่แจกจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกคลิปเลยนะครับผมตามคลิปตามสลิปเลยของแท้แน่นอนช่องพี่นะครับแจกจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ คลิปต่อไปนะครับอาจจะมาแจกบัตรสร้างห้องด้วยนะครับอาจจะมาแจกบัตรสร้างห้องด้วยนะครับถ้าคลิปนี้วิวถึงแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับพี่ยินดีแจกแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ